หนึ่งหมื่นบิตเลยนะ
เหี้ย
มาดิมาดิ
เหี้ย
ไอ้ไอ้
วัดกันหมดโอ้ยพี่ขอให้เขาจะได้ซื้อนะจริงๆนะ
เอ้ยไอสนามเด็กเล่นลบเก้าเก้าเก้าเอลองอ่ะ
พี่เราเล่นเกมยิงปืนแล้วพี่เราจะสนามเด็กเล่นจริงเหรอเราเล่น
<laughs> กูเจอมันตรงสนามเด็กเล่น
เฮ้ยกลางควงทุกคนดู
<laughs> อะไรอะไร นี่ไง
ดูอยู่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 
นี่ไง
แล้วกลางควง
report โยนเกม
เฮ้ยเอพี่ถอยได้หมดนะเนี่ย เฟมวีบีบีพี่ก็กดเลย
ว้าย
สวยพี่
นะไม่เสือกไปโดนตัวอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยพี่จอยพี่จอยจะเป็นเลยไอ้วาโลเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกพี่เอาอีกรอบ เอาเลยเอาเลยเลยพี่เดี๋ยวแหละตอนนี้แหละตอนนี้เลยพี่ตอนนี้เลย
เอาเลยพี่เอาเลย วอลดอก <laughs>
จอดเด
บอกแล้วว่าพี่เป็นก๊อต
อะไร
เอ็ม พี เจ็ด แบบว่า
ใน
ไนซ์พีมันจะพีอะไรนักหนาพีออเดอร์ พีออเดอร์
พี ไฟ
ที่เกมอิฟ
เอ็งว่าพี่จะไป
no skill just
save ได้ไหม
อ่าทำไมพี่ต้อง save อะพี่จอย
โอ้โหขนาดนี้เลยนะ
save อะไรพี่
เออพี่ save อะไรอ่ะเรารวยอยู่แล้วนะพี่ มันเห็นพี่อ่ะมันมองพี่อยู่นะพี่รู้ไหมพี่พี่อ่าน
ไฮแอนซิก ไม่
พี่อ่านเข้าไปข้างบนพี่พี่พี่เชื่อผมพี่อ่านเข้าไปข้างบนมันดูพี่อยู่
ไม่ ไม่
พี่อันนี้ผมพูดจริง พี่
ไม่
เร็วพี่อันนี้ผมพูดจริงพี่
ไม่
พี่อ่าน
หันไปพี่
พี่อ่านเข้าไปข้างบนพี่อ่านเลยพี่
หันไปพี่ ไอเอ็มไอคอมเมนต์หน้าสามอ่ะไม่มีคนไทยด่า
What What the fuck simple you simple เดี๋ยวเลย
เขาได้ไฮไลท์แล้วแหละ
ได้เหรอพี่ตะกี้จับเหรอ
จับพอทีทีเออ
ได้
อยู่จริงไหมเนี่ย
ก็พี่ยิงไปให้ตัวนึงไง
อ๋อ ช็อตเยอะพี่ช็อตเยอะ
ดิ้งดิ้งดิ้งเอ้าไอ้เหี้ยดิ้งจริง
ติ๊งติ๊งตอก
ดื่มเลย
ดิ้งดุ่ง
ดิ้งดิ้งไอ้เฟรมมาละ
อุ้ยอุ้ย
ไปสวยพี่ถือว่าสวย เฮ้ยมาเข้าใส่ไปแล้วเข้าใส่ตัวนึง
ปลาสโมกกังปลามั่ว
ก็ว่าทำไม
เฮ้ยเด่น เอ้ยใครเล่นกับพี่ก็พอ
นี่ไอ้กูยิงโดนทะลุกำแพงนี่หว่า
ใครเล่นกับ
เย
เฮ้ยเฮ้ย้
พี่ก็พอไอ้หนุ่ม
เย้
โอ้
เย้
เย่ ไม่ต้องคนอื่นไม่ต้อง
อ้าวเมื่อกี้ผมก็ช่วยยิงนะพี่ยิงทะลุกำแพงมาตั้งตัวนึงแน่
ยิงตรงไหน ยิงตรงไหน
ผมยิงทะลุกำแพงไปผมได้ซีด
ไม่เคยพลาดเลย
รอเลยมั้งอ่ะ โอ้ยสัตว์ได้ยินตั้งแต่ถึงบีอ่ะ มันรู้ว่าน่ะเอาไปพีเลยเอาไปชิดซ้ายเชื่อพี่ชิดซ้ายเลยชิดซ้ายเลย
ยา
เฮ้ยเออเก็บมาเก็บออฟมาเก็บออฟเก็บออฟให้หน่อยพี่ชายเอ้ยพี่ชาย
ว้าว ทูทรี
พี่ชายเก็บออฟพี่ชายเก็บออฟ
ไม่ต้องไม่ต้องเก็บวะไม่ต้องเก็บวะเราเรารวย ให้ซื้อให้เลยยังได้แหละ ใช่ไหม
ชีบายชีบายชีบาย我是巴热你ใช่ปะวะเข้ามาอย่างนั้นปะ
น่าจะประมาณนั้น
อืม ก็ดีเหมือนกัน อ้าว บอมอยู่ไหน บอมอยู่เอเพื่อนตอนนี้แพนแล้ว
ไม่ไม่บอมบอม bomb drop อยู่
พี่
ไม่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 
bomb drop อยู่
พี่เห็นพี่เห็นไหมพี่
บอมบอมมันมันเป็น skill มัน
ไม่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 
มันเป็น skill terrorist มันเป็นการหลอก
<laughs> พี่ว่าไออิม ตายแน่
ออฟ
พี่พี่ผมตายแล้ว
ยิงจากตรงนั้น
เชื่อว่าไอตาย
ระบังบนเฮเว่นคายไอนะ
แย่ก็ปลาเป็นเหมือนกันนี่หว่า
นู่นพี่นู่น
smoke อะ เอเสร็จแล้วจังหวะ
คือไอ้มันไม่ถอด suppressor มันตายแน่นอนเลย
อุ้ย
นี่
ไอ้มึงแบบดูดิ
เฮ้ยพี่
หัวหลุดเลย
เออสวยพี่
เอ้ยเอ้ยเฟรมหน้าเฟรมอ่ะเฟรมเฟรม
เฟรมพี่เฟรมเจอแล้วพี่เฟรมเจอแล้ว เดี๋ยว
เฮ้ย
ลุ้นระทึก
พี่
เฮ้ยพี่
ไอ้นินจาอีกแล้วสองรอบ